นางรำของเราจากจังหวัดสกลนครนะคะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
เขต1สกลนครจะไปรำที่อะไรนะคะ
นครพนมบวงสรวงที่
นครพนม
บวงสรวงค่ะวันนี้หมายกำหนดการ4
นครพนม
โมงเย็นทุกท่านต้องเข้าถึงที่หน้ารำนะคะทุกท่านสวยทุกคนนะคะ อันนี้ก็เช่นกันนะคะเขต1นะคะไปรำเป็นผู้มีบุญบารมีนะคะที่เราได้ไปด้วยกันนะคะนี่
ค่ะ ขอให้ถึงเลขงวดนี้นะคะ
ค่ะเพราะว่ามีน้
ซื้อลอตเตอรี่นะ
องเพื่อนแฟนฝรั่งด้วยกันเขาทักมาเมื่อกี้บอกพี่ไปหาซื้อลอตเตอรี่นะพี่บุญเยอะแล้วนะที่พี่ได้ไปรำวันนี้ว่าคนชิงลุกเพราะว่าวันจันทร์หนูจะไปอยู่กับเขาคือนัดกันแล้วไง
อ่า
แม่ซื้อแล้วก็ซื้อมาก็มาแบ่งกัน
นี่ค่ะ ของเรานะคะอันนี้กลุ่มของเรานะคะแต่อีก
เนาะ ซื้อชุดใหญ่แล้วก็มาแบ่งกัน
ชุดหนึ่งไปกินข้าวอีกร้านหนึ่งเพราะรีบกลัวไม่ทันเวลาก็เลยกระจายกันไปกินนะคะอันนี้พี่จุ๋มคนสวยกับแม่นอมนะคะผู้อาวุโสผู้มีพระคุณนะคะ ไม่มีคุณแม่เราไปไม่รอดค่ะคุณแม่ต้องไปเป็นที่พึ่ง
ค่ะแล้วก็
อันนี้ก็อีกคงไม่สวยนะคะ
อันพี่นะมีรถสองคันอีกคันหนึ่งนะ
นี่กำลังจะสตาร์ทเพิ่มพลังนะคะ
แล้วเขาปล่อยเราลงเราก็สามารถเดินได้
เดี๋ยวทุกคนเราจะมา
ไปด้วยกันนะคะไปรำเอาบุญนะคะ
ทานก๋วยเตี๋ยวค่ะ
แล้วเรา
เพิ่มพลังก่อนนะคะ
จ้ะโอเค เดี๋ยวเราไปเจอกัน
จะไปบวงสรวงรำวันนี้ที่นครพนมนะคะแต่เรามาสตาร์ทเอาแรงกินก๋วยเตี๋ยวและกินไอติมฟรี
นี่แม่เลี้ยงครับ
จำให้พี่หน่อย
เส้นเล็กรวมเนื้อ
โอเคแล้วมากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เส้นเล็กเนื้อรวม
ไอติมฟรี นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวมี ด้วยนะคะ
หมดหรือยัง
หมดแล้ว กินไอติมฟรีวรดาก็ไปกับเพื่อนนะคะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะโอเค
ไม่ใช่อะไรนะ
ฮะ
อะไรนะ
ของหนูเหรอนี่ไงหนูได้แล้วนะเส้นเล็ก
อันนี้ของใคร มีมันมีหมี่ขาวเนื้อสด มีขาวเนื้อสด
ในส่วนของใคร อันนี้ของหนูได้แล้วนี่ไงก๋วยเตี๋ยวเยอะแยะเลยนะคะดูพ่อหนุ่มกินจานใหญ่เลย
หนูดูหมูกินก่อน
ยายไม่สวยด้วย
สองมือเลยนี่
น้องเหน่งด้วยนะคะ อันนี้
มันใส่ให้ถือ
โอเคได้กินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะเพิ่มพลังก่อนเดินทางค่ะ
ปัดเลย
ตอนนี้นะคะทุกท่านนะคะจะขึ้นรถต่อนะคะ
ไปเลยได้เมื่อเลยบัดนี้
จะไป รำนะคะมีแต่นางรำ นางรำทุกท่านนะคะดูสะโพกก็สวยขนาดนี้เวลารำจะสวยขนาดไหนคะ
นิยมความสวยนะคะตอนนิยมความสวยนะคะแม่สวยสกลนครค่ะ ตอนนี้กำลัง
อีแม่นี่เพื่อนเพื่อนเนาะอีแม่นี่เนาะ
นี่ช่างยุก็มานะคะช่างยุ
เดินไปกันไปหลายคนค่ะ
ไม่ใช่ภาคครับ
จากสีฟาร์มแท็กทีม จับไป แล้วเราจะไปขึ้นรถนะคะ รถตู้ของไม่สวยนะคะ
ค่ะ
ไปกันสองคันนะคะโอเค
เดี๋ยววันนี้เราจะไปไหนคะ
ไปนครพนมนะคะ
เดินเลยค่ะ ค่ะ
วันนี้เราจะไปนครพนมไปทำบุญนะคะ
วันนี้ไปทำบุญใช่ไหมคะมีงานอะไรคะ
ไปลำ ทำบุญลำบุ
บอกเพื่อนๆหน่อยค่ะ
ลำ บวงสรวงค่ะ วันแรกเปิดงานนะคะ 7วัน 7 คืนนะคะ
อ๋อวันนี้ 7 วัน 7 คืนที่นครพนมนะคะ
ใช่ค่ะอยู่ที่ลานปู่พญานาคนะคะที่ใหญ่
ค่ะ
ๆ นะคะ
ถ้าใครว่างนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะ
ค่ะ
ไปเที่ยวชมงานได้นะคะ
ค่ะ
ที่ลานพญาสัตตนาคราชนะคะที่นครพนมงานเริ่มวันนี้นะคะ
ใช่ใช่
ถึงวันที่ 13 นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้ คณะนางรำนะคะ คณะนางรำชมรมบาสโลปเย็นทั้งหมด 16 ชีวิตนะคะ จะไปในนามของ ตัวแทนจังหวัดสกลนครนะคะ เดี๋ยวเราไปถึงที่งานนะคะ งานเริ่ม
สั่งคุณสวยสวัสดีค่ะ
17:30 น.
ตองสวยสวัสดีค่ะ
ตอนนี้จะเป็นชุด private อยู่ค่ะ
เฮ้ยบอกว่าทยอยกันขึ้นรถนะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวพบกันที่ในงานนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะคุณ
กำลังจะออกรถกันไปนะคะ ด้านหน้าเป็นรถของไม่สวยนะคะใครไทยนิยมความสวยนะคะ ด้านนี้ก็ เป็นรถไปด้วยกันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าจะเป็น มีแต่สาวๆนะคะนำทีมโดยวรดานะคะนี้และอาจารย์อุ๋ยแล้วก็เพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกคนนะคะ ชมรมบาสโลบนะคะ ทุกท่าน
เจอกันที่นครพนมนะคะ
ไป ค่ะ ไปเอาบุญด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย